สวัสดีครับราศีกันย์นะครับ สิ้นปีนะครับเดือนธันวาคมหกห้าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวดูกันเลยครับเริ่มต้นจากดาวประจำตัวคุณนะครับในภพตนุคือดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะและก็ตนุ นะครับตอนนี้ดาวพระพุธไปอยู่ที่นะครับขออนุญาต ย้ายไปอยู่ที่เรือนพันธุตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับ พอย้ายไปอยู่เรือนพันธุอย่างนี้ผมต้องกล่าวว่าได้ตำแหน่งนะครับแต่เป็นตำแหน่งประ แต่โดยรวมแล้วไม่มีอะไรมากครับก็คืองานที่เกี่ยวข้องกับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือตัวคุณเองเนี่ยก็จะได้เขาเรียกว่าจะมีการติดต่อประสานงานเยอะขึ้นหรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่กับบ้านทำอะไรอยู่กับบ้านก็จะดีขึ้นนะครับ เรียกว่ามีงานเข้ามาเยอะเข้ามาหลากหลายนะครับแต่อาจจะยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่ได้คงที่อาจจะยังไม่ได้มั่นคง นะครับก็เรียกว่าเป็นพาร์ทไทม์เขาเรียกว่า job แบบเป็น job job ไปสำหรับใครที่ทำงานฟรีแลนซ์นะครับค่อนข้างได้เปรียบนะครับแล้วก็ตัวคุณเองช่วงนี้อาจจะ อยากแบบอยากอยู่กับที่อยากจะนิ่งๆนะครับผมต่อไปในเรื่องของการเงินครับดาวกระดุมพระคือดาว ศุกร์นะครับก็คือดาวศุกร์เนี่ยเขาจะเป็นเจ้าเรือนทั้งกระดุมพระแล้วก็สุภะนะครับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็เจ้าเรือน นี้นะครับต้นเดือนธันวานะดาวกระดุมพระยังอยู่ในเรื่องของสาชะในการทำงานเป็นทีมหรือการอยู่ ร่วมกันกับคนอื่นการติดต่อประสานงานแต่ยังได้ตำแหน่งเป็นอ่าเป็นประอีกด้วยนั่นคืออะไรนั่นคือตำแหน่งเป็นประก็คือการที่ยังไม่รายได้มันก็ยังต้อง มาจากหลายๆจ็อบเหมือนกันถึงผมจะบอกว่าราศีกันย์นะครับใครที่เป็นฟรีแลนซ์หรือใครที่ทำงานประจำแล้วมีงานเสริมงาน เล็กๆน้อยๆนะครับแกะเนี่ยดีมากครับเผลอๆนะเผลอๆต้องต้องต้องผมต้องกล่าวอย่างนี้นะครับเผลอๆว่างานนี้จะแบบงานรายได้ของงานพาร์ทไทม์เนี่ยจะมาส่งเสริมงานประจำเลยทีเดียวนะครับในเดือนนี้เนาะแล้วก็วันที่แปดนะครับวันที่แปดธันวาเนี่ยดาวศุกร์เขาย้ายไปอยู่ในภพพันธุอีกนะครับแล้วก็ไปร่วมกับ ดาวพุธนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย และเป็นคู่ธาตุด้วยโหยิ่งสนุกเลยการเงินดีการงาน มีหลากหลายให้ทำนะครับแล้วตัวคุณเองก็เป็นช่วงที่ขยันและพูดจาอะไรก็ค่อนข้างจะเป็นเงินเป็นทองพูดจาอะไรแล้วดูเป็นน่าเชื่อถือนะครับเป็นคู่ธาตุด้วยนะพูดอะไรก็ค่อนข้างคล่องลื่นไหลนะครับผมต่อไปในสัจฉะนะครับดาวประจำตัวของสัจฉะนี่คือดาวอังคาร นะครับดาวอังคาร แล้วดาวอังคารเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนมรณะแล้วสัจฉะนะครับตอนนี้เขาอยู่ที่สุภะ เพราะฉะนั้นการสื่อสารติดต่อเจรจาคุณต้องพบกับคนอายุมากซะเยอะนะครับต้องก็ได้พบปะพูดคุยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวหรืออะไรก็แล้วแต่หรือคุณอาจจะมีคนที่อายุเยอะเข้ามานะครับติดต่อสื่อสารเจรจาหรือ มีเกณฑ์ต้องทำอะไรเกี่ยวกับคนอายุเยอะสัดส่วนใหญ่นะครับผมต่อไปในภพพันธุอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับดาวตรงนี้ ก็คือดาวพฤหัสแต่ว่า ดาวพฤหัสตอนนี้เขาอยู่ในปัตตนินะครับราศีกันแล้วมาเล็งกับตัวคุณด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยพันธุนะครับใครที่เป็นคู่ก่อนผมบอกอย่างนี้ใครที่ มีคู่หรือมีแฟนแล้วนะครับช่วงนี้ก็ติดบ้านเยอะขึ้นนะครับคนอาจจะ รู้สึกว่าอยากอยู่กับบ้านเยอะขึ้นอยากจะอยู่กับคู่เยอะขึ้นหรือทั้งปีเนี่ยรู้สึกว่าเรื่องทะเลาะเบาะแว้งสำหรับชาวราศีกันย์น้อยมากนะครับด้วยความเข้าอกเข้าใจกันนะครับแล้วก็ยิ่งมีดาวของเรื่องการเงินมาเกี่ยวนะครับมามาทับตรงนี้แล้วก็มีดาวของเรื่องของตัวเองแล้วงานมาทับตรงนี้นั่นแปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่าช่วงธันวาเนี่ย ต้องบอกว่าใครที่ทำอะไรกับแฟนหรือ มีแฟนคุณก็จะเข้าใจในตัวงานคุณทำมากขึ้นแฟนคุณก็จะเข้าใจในตัวคุณมากขึ้นนะครับใครที่ อยากปรับความเข้าใจก็ใช้โอกาสเนี่ยแหละโอกาสที่ดาวย้ายดีมากครับ ต่อไปนะครับ ในเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆปุตตะเนี่ยยังเป็นดาวเสาร์ที่ยังเกาะตรงนี้อยู่ยังเป็นเกษตรอยู่ตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเขาก็จะอยู่ตรงนี้แหละปุตตะหมายถึงบุตรบริวารลูกหลานนะครับอยู่กันอบอุ่นนะครับอยู่กันมั่นคง เลยทีเดียวนั่นถือเป็นเป็นเรื่องดีมากสำหรับชาวราศีกันย์นะครับผมแล้วใครที่มีบริวารลูกน้องก็จะอยู่กับคุณถาวรมากคืออยู่กันนานมาก สองสาม ปีนะถือว่าเป็นแบบ ชุดลูกน้องที่เออโอเคใช้ได้การงานดีการ ทำอะไรดีทำงานดีไว้ใจได้สั่งอะไรก็เป็นได้อย่างนั้นอะไรประมาณนี้ไม่ขี้เกียจขี้ ไม่ขี้เกียจขี้คลานไม่คลานงานไม่เกียจงานอะไรประมาณนี้นะคุณจะได้ลูกน้องดีนะ เพราะดาว เสาร์มันมาอยู่ตรงนี้แต่ว่าบางทีก็อาจจะเหนื่อยบ้างเหนื่อยใจบ้างมันเป็นทอดทุกข์นะเหนื่อยใจบ้างรู้สึกว่าต้องพูดต้องอะไรบ่อยๆแต่ว่าไม่ดื้อไม่สนดีมากครับ ต่อไป ในภพอริเองนะครับดาวประจำตัวภพอริก็คือดาว พระราหูแล้วตอนนี้ไปอยู่ในเรือนมรณะนะครับ ดาวไปอยู่เรือนมรณะอย่างนี้ก็เรียกว่าอุปสรรคปัญหาเนี่ยอาจจะ ลดน้อยถอยลงนะครับหรือปัญหาเดียวที่มีการยานพาหนะครับต้องระวังยานพาหนะ นะครับต้องระวังเรื่องการเดินทางยวดยานพาหนะต้องเช็คดีๆนะครับตรวจสอบดีๆก็ จะทำให้ท่านเนี่ย ปลอดภัยนะครับผมต้องระวังเรื่องของเกี่ยวกับล้อนะครับหรือเกี่ยวกับการเดินทางอุบัติเหตุเกี่ยวกับการเดินทางอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับหรือบางคนสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อระบบไหลเวียนระบบลมลมขับลมลมไม่เดินลมไม่ถ่ายลมไม่เบ่งอะไรประมาณเนี้ยนะครับจะเกี่ยวกับลมลมเพราะเป็นธาตุลมนะครับผม การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่ควรครับหนึ่งจะได้โชคมาก็เป็นทุกขลาภต้องเสียไปแน่นอนไม่คุ้มได้ไม่คุ้มเสียเนาะก็จบไปต่อไปนะครับในภพปัตตนินะครับดาวพฤหัสที่มาอยู่ตรงนี้ในภพปัตตนิก็ผมบอกแล้วเมื่อกี้เป็นปฐมเกณฑ์คุณนะครับคนโสดก็จะมีคนเข้ามาเยอะนะครับในปีนี้ก็จะแบบด้วยความที่คุณมีเสน่ห์นะครับคือหรือออร่าของชาวราศีกันย์นะครับ เปล่งประกายนะครับก็ทำให้ดึงดูดนะครับทั้งคนโสดทั้งคนมีคู่มาเลยนะครับก็เลือกสรรเอาได้เลยนะครับ แต่คนที่มีคู่แล้วผมบอกไปเมื่อกี้แล้วแน่นอนแหละ ดีนะครับเป็นปีที่เข้าอกเข้าใจในตัวคุณดีมากๆหรือทำอะไรเนี่ยก็รู้สึกจะคล้อยตามกันไปอย่างดีครับ ต่อไปในภพมรณะนะครับดาวที่อยู่ตรงนี้คือดาว พระราหูและก็ดาวมฤตยูที่ถอยกลับมาในวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับถอยกลับมาตรงนี้ต้องบอกว่าการเดินทางหรือต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับ สุขภาพร่างกายของชาวราศีกันเองนะครับผมก็อย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องลมหรือโรคที่ไม่คาดคิดนะครับหรือสิ่งที่ไม่คาดคิดนะครับการเดินทางเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องเตรียมตัวตัวเองให้ดีก่อนหนึ่งเตรียมยานพาหนะดีสองคุณต้อง ง่วงอย่าขับ ดื่มอย่าขับ นะครับเพราะว่า สุ่มเสี่ยงมากนะครับในการขับรถขับราของชาวราศีกันในเดือนนี้ด้วยนะ นะครับยิ่งเทศกาลสังสรรค์ปีใหม่เนี่ยก็ต้องฝากกันไว้เลยนะครับสำหรับชาวราศีกันนะครับในเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ดาวประจำตัวของมรณะไปอยู่ในสุภะอีกเพราะฉะนั้นนอกจากเรื่องของท่านแล้วยังเกี่ยวกับเรื่องญาติผู้ใหญ่ของคุณนะครับญาติผู้ใหญ่ของชาวราศีกันเองนี่แหละ นะครับสุขภาพร่างกายไม่สู้ดีนะนะครับหรืออาจจะเจ็บป่วยป่วยไข้อันนี้เป็นไปได้นะครับผม ต่อไปในสุภะนะครับก็คือดาวศุกร์เขาไปอยู่ในตอนนี้ยังต้นเดือนยังสาชะอยู่นะครับสุภะสาชะแล้วก็ย้ายไปพันธุ นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือความสำเร็จเองนะครับจะเกิดขึ้นกับตัวคุณแน่ๆนอนๆหรือใครที่ทำอะไรเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือต้องการจะกู้ซื้อบ้านผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือสนับสนุน ชาวราศีกันเป็นอย่างดีด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์ที่ย้ายวันที่แปดนะครับไปอยู่ในภพพันธุ เองแล้วก็แต่ยังมีดาวตรงนี้ครับมรดกเรื่องทรัพย์สินคือดาวมรณะคือดาว อังคารมาเกาะกลุ่มอยู่นี้แปลว่าทรัพย์สินมรดกนะครับในเกณฑ์ว่าคุณจะได้จากผู้หลักผู้ใหญ่นี่แหละจากพ่อจากแม่หรือจาก ญาติพี่น้องนะครับที่มีอำนาจให้คุณนะครับชาวราศีกันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ ต่อไปเรื่องกัมมะครับมาถึงกัมมะกัมมะคือดาวตัวตนคุณเองแหละดาวพระพุธนี่แหละ เขามาอยู่ในพันธุการงาน มั่นคงแข็งแรงมากนะครับการงานมีหลากหลายทำใครที่ทำฟรีแลนซ์อย่างที่กล่าวไปข้างต้น ดีมากใครที่เป็นพาร์ทไทม์ก็ยังดีเช่นกันนะครับทำงานมีงานเข้ามาเยอะนะครับใคร job เล็ก job น้อย เงินก็จะบางทีอาจจะเสมอหรือมากกว่า job ประจำหรืองานประจำที่คุณทำเลยก็ได้ส่วนคนที่มีธุรกิจส่วนตัวครับ ดีมากครับแน่นอนนะครับเพราะว่าดาวตรงนี้ไปอยู่ในพันธุก็คือที่ที่คุณทำงานและสถานที่ที่คุณ อ่าเขาเรียกว่าเปิดธุรกิจเนี่ย สุดยอดเรียกว่าดีมากเรียกว่าเป็นปีที่มีอะไรหลากหลายก็คือเรียกว่าเป็นเดือนที่มีอะไรหลากหลายในธุรกิจให้คุณทำมีอันนู้นก็ทำแล้วก็ได้ตังค์อันนี้ทำแล้วก็ได้ตังค์อะไรประมาณนี้ก็เอาหมดจับปลาสองทางสามทางสี่ทางเลยก็ได้นะครับเก็บตังค์ไว้เที่ยวปีใหม่เนาะ ต่อไปในเรื่องของลาภะเองอย่างที่ผมบอกไม่ควรเสี่ยงครับเป็นทุกขลาภนั้นผมจะขอข้ามเลยดาวจันทร์ตอนต้นเดือนนี้เขาอยู่ที่อรินะครับผม ไม่ควรจะสุ่มเสี่ยงเด็ดขาดครับต่อไปสุดท้ายวินาศครับวินาศ ช่วงต้นเดือนถึงวันต้นเดือนแรกของธันวามาอยู่สาชาเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมลืมบอกไปก็คือเรื่องของญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับหรือการใจร้อนนะครับกับเพื่อนฝูงหรือเพื่อนที่ทำงานหรือใครร่วมทีมหรือใครก็ตามเป็นญาติพี่น้องเนี่ยจะสร้างปัญหาให้ท่านซะเยอะนะครับแล้วต่อไป ดาวอาทิตย์ นะครับสิบหกเป็นต้นไปดาวอาทิตย์ที่เป็นวินาศเนี่ยเขาย้ายไปอยู่พันธุครับเพราะฉะนั้นพอย้ายไปอยู่พันธุเนี่ย หนึ่งเลยต้องระวังเรื่องฟืนเรื่องไฟนะครับเพราะเป็นดาวธาตุไฟ อยู่ที่บ้านนะครับเปิดต้องเช็คดีๆปลั๊กเบิร์กต้องถอดออกหรือสวิตช์ไฟต้องปิดนะครับ เกิดปัญหาไฟอาจจะเกิดปัญหาไฟไหม้ไฟ ไฟรั่วไฟช็อตนะครับอันนี้ต้องระวังนะครับผมต่อไปมาดูไพ่ยิปซีกันครับ ไพ่ยิปซีนะครับของชาวราศีกันย์ขึ้นเป็นไพ่ตรงกลางเป็น Lover ครับแน่นอนพูดถึงออร่าและเสน่ห์ของคุณนะครับชาวราศีกันย์มี คนเข้ามาเยอะนะครับพูดอะไรไปคนก็เชื่อคนก็รักคนก็หลงเรียกว่าเมตตามหานิยมอย่างสูงนะครับข้างบนเป็นอัตตะนะครับชาวราศีกันย์อาจจะคิดว่าช่วงนี้ก็อยากจะ อยากจะอยู่คนเดียวเงียบๆหรืออยากจะสงบสงบนะครับเพื่อจะคิดโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับเรื่องการหาเงินหาทองคืออยากจะได้สเปซส่วนตัวสักนิดนึงนะเพราะฉะนั้นต้องคุยกันให้ชัดเจนกับคนข้างๆหรือใครก็ตามนะครับ เพื่อที่จะนำโปรเจกต์เรื่องเงินหรือใครที่มีไอเดียสร้างสรรค์ในเดือนกันยายนเนี่ยไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นมาครับชาวราศีกันย์ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากที่คุณจะนำเอาไอเดียคุณมาเสนอมาบอกกล่าวนะครับผม ต่อไปในไพ่วงสังคมเป็น The Magician นะครับ The Magician อย่างนี้ต้องบอกว่า คุณอาจจะได้ความรู้องค์ความรู้ใหม่จากเพื่อนจากฝูงจากญาติพี่น้องนะครับ หรือ คุณอาจจะได้ไปโรงเรียนคอร์สต่างๆนะครับที่มีคนแนะนำมีเพื่อนคุณแนะนำมาอันนี้ก็น่าสนใจก็ถือว่าดีมากครับ ต่อไปในภพของพันธุเองนะครับ ขึ้นเป็นสองดาบก็คือมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจเกี่ยวกับคนในบ้านเกี่ยวกับเรื่องที่บ้านหรือเกี่ยวกับการเลือกบ้าน อันนี้ครับเป็นเรื่องของที่บ้านและก็ต้องระวังเรื่องของของมีคมบาดนะครับหรืออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากของมีคมครับ ต่อไป Justice ขึ้นในภพปุตตะ ใครที่มีคดีความอยู่หรือใครที่ทำเอกสารสัญญาอยู่คุณจะได้หรือใครที่รอเรื่องเอกสารสัญญาเกี่ยวกับ ธุระป่าปังของคุณคุณก็จะสำเร็จนะครับ แล้วก็ใครที่มีคดีความหรือคดีความนั้นคุณก็จะเป็นฝ่ายได้เปรียบนะครับจากเรื่องนี้นะครับเป็นฝ่ายชนะนั่นเองนะ ต่อไปในไพ่ของอริเก้าถ้วยครับ อย่าปิดตัวเองอยู่คนเดียวอย่าชิลๆสบายๆในเดือนนี้ก็ครับพยายามว่าที่ผมบอกในโหราศาสตร์ไทยมีงานเข้ามาพยายามคว้าให้ได้นะแล้วก็เรื่องสุขภาพการกินด้วยนะครับต้องระมัดระวังเรื่องการกินไม่งั้นอาจจะเป็นเบาหวานความดันเป็นไปได้นะเพราะเก้าถ้วยอยู่ในภพ อริอย่างนี้นะครับอาหารการกินสำคัญพยายามคุมปากตัวเองหน่อยครับชาวราศีกันย์นะครับต่อไปเป็นไพ่ของคู่นะครับภพปัตตนิแต่ขึ้นเป็นสิบไม้เท้านั่นแปลว่าอะไร แปลว่าบางท่านนะครับ อาจจะ ไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักสักเท่าไหร่ในรายที่ยังโสดอาจจะสนใจกับโฟกัสกับเรื่องงานซะส่วนมากนะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับเพราะไพ่สิบไม้เท้าเนี่ยขึ้นมาอย่างเงี้ยมันแปลว่าท่านเนี่ยทำงานหนักนะครับสนใจโฟกัสแต่เรื่องงานเอาแต่เรื่องงานเป็นสำคัญ นะครับส่วนคนที่มีคู่แล้วต้องแนะนำว่าเหนื่อยหน่อยนะพยายามกระชับความสัมพันธ์หน่อยไหนจะเรื่องงานไหนจะเรื่องคู่คุณอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะไม่เข้าใจกลับบ้านดึก นะครับอาจจะมีการหึงหวงแล้วต้องอธิบายให้เข้าใจต้องใช้การอธิบายนะครับผมว่าน่าจะช่วยได้ต้องใช้บางทีก็ต้องใช้เรื่องของแบบ ความรักหรือความแบบอบอุ่นนะครับแล้วก็ แต่ผมว่าชาวราศีกันย์ความรักน่าจะเรียบง่ายแต่เพราะว่าคุณอาจจะโหมงานหนักเท่านั้นเองนะครับ ต่อไปในภพมรณะครับขึ้นเป็นหกเหรียญนะครับ เงินหมุนเวียนหรือเงินที่ลงทุนหรือเงินที่ได้จากมรดกที่คุณ ได้ทรัพย์สินที่คุณครอบครองอาจจะสร้าง passive income ให้คุณได้นะครับหกเหรียญหรือมีคน มาหยิบยืมเงินนะครับคนจากทางไกลหรือต้องระวังมิจฉาชีพออนไลน์มาให้กู้เงินหรือมาหยิบยืมเงินหรืออ้างว่าเป็น คนนู้นคนนี้ไปค้างนู่นค้างนี่อันนี้ต้องระวังมิจฉาชีพนะครับมรณะ ขึ้นเป็นหกเหรียญอย่างนี้อย่าให้หยิบยืมเลยดีที่สุดครับจะได้ไม่เป็นปัญหาต่อไปในสุภาขึ้นเป็นเก้าเหรียญนะครับคุณทำงานอะไรกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคุณ มีสังคมที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่จะนำเงินให้คุณครับหรือ คนที่อายุเยอะกว่าที่เป็นผู้หญิง นะครับคุณจะได้เจอลักษณะของคนที่ไฮโซหรือ คนที่ รู้สึกว่า เข้ามาแล้วมีผลประโยชน์ต่อกันนะครับได้ผลประโยชน์ซึ่งกันและกันนะครับ ต่อไปในเรื่องของการงานโดยตรงล้วนๆขึ้นเป็นเก้าดาเก้าไม้เท้านะคุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายงานรู้สึกว่างานไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่รู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งนะครับแต่แนะนำเลยครับต้องทำงานต่อครับอันนี้ไม่มีอะไรจะพูดเยอะนะครับ ต่อไปในเรื่องของลาภะขึ้นเป็นหกถ้วยแต่ว่าผมเนี่ยก็แนะนำว่าไม่ควรเสี่ยงก็จะดีนะครับ คุณอาจจะได้โชคลาภที่เป็นเด็กหรือบางคนอาจจะมีลูกคุณอาจจะได้ลูก หรือบางคน จะได้เจอกับเรื่องเก่าๆคนเก่าๆจะกลับมาครับสุดท้ายนะครับยังเตือนเรื่องสุขภาพอยู่นะครับวินาศขึ้นเป็นเดชครับแต่ว่าสิ่งต้องบอกอย่างนี้สิ่งที่คุณอยากจบมันยังไม่จบครับมันยังไม่จบตัดจบไปเลยยังไม่เกิดขึ้น นะครับผมแล้วยังเตือนเรื่องสุขภาพคุณด้วยต้องระวังนะครับระวังความใจร้อนระวังการ ที่จะเขาเรียกว่าจะตัดสัมพันธ์ตัดแบบไม่เผาผีไม่หนีไข้หรือว่ามีปัญหา ไม่สร้างผลดีให้กับชาวราศีกันย์เท่าไหร่ครับฝากไว้ด้วยครับ